สวัสดีแฟนเพจ One Day Dirt แล้วก็ทางช่องทาง YouTube Channel One Day Dirt ด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงยางที่ผมใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็คือยางของ VeeMoto นะฮะ จะเป็น VeeMoto Hitman ห้าสิบห้า นะครับ ก็ผมใช้กับ F แปดห้าศูนย์ GSA มาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นยางทดสอบนะครับ อันนี้ก็ ใช้มาได้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดพัน กิโลแล้วนะครับ ก็ จะมาเล่าให้ฟังว่าใช้เป็นยังไงกันบ้าง เพราะหลายคนก็รอรีวิวยาง ตัวนี้อยู่นะครับสำหรับ VeeMoto Hitman ห้าสิบห้า นะครับ ก็เป็นยางน้องใหม่ในตลาดในสาย Adventure ซึ่งปกติแล้วเนี่ย VeeMoto เขาก็ทำยางวิบากอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาก็ขยับมาทำยาง Adventure นะฮะก็เป็นที่ฮือฮาของท้องตลาดนะครับ ผมก็จะมาเล่านิดนึงว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ยางอีกตัวหนึ่งอยู่นะฮะก็การเดินทางก็จะมีปัญหาบางอย่าง แล้วก็ ดีในบางอย่างนะครับ ซึ่งยางทุกตัวก็จะเป็นคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับสำหรับ ยาง VeeMoto Hitman ห้าสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นยาง ยางกึ่ง หรือว่ายางที่ประเภทที่เขาเรียกว่า all terrain หรือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ยางดำทางดำก็ได้ ทางดินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ใช้ใช้แบบ ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ ทีนี้ก็จะมีคนถามผมเยอะเลยนะครับว่าทางดินเป็นยังไงเนี่ยซึ่งผมตอบไปเยอะมากนะครับว่าทางดินเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างสอบผ่านนะครับ ในทางดินที่เป็นทาง track ค่อนข้างแห้งเนี่ยคือสบายเลยนะครับ track ที่เป็นโคลนเนี่ย ก็ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า ยางตัวนี้ก็จะมีจุดอ่อนนิดนึงก็คือตรงตรงบริเวณของดินที่เป็นดินหนังหมู ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ดอกห่างๆแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าเฉพาะของ VeeMoto นะครับนะดอกห่างแต่ว่าไม่ได้สูงเนี่ยเวลาวิ่งไปในดินหนังหมูเนี่ยก็จะมีปัญหาคล้ายๆกันนะครับ ก็คือมันมันค่อนข้างลื่นนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะอันนี้ก็เจอมากับตัวนะครับ แต่ว่าในทางแห้งเนี่ยสบายๆหน้าแล้งฤดูแล้งเนี่ยใช้ใช้ยางตัวนี้นี่สบายเลยนะครับสำหรับคนที่ ลุยทางดินนะครับ ทีนี้ คนก็จะถามเยอะนะครับว่าทางดำเนี่ยมันใช้เป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าเพิ่งจบ IronMan Rally นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งปีนี้เป็น All Terrain นะ ทางดำ ก็เยอะนะครับ ทางดินก็เยอะนะ แต่ว่าทางดำเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ผมใช้ในการสำรวจด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ไอ้ที่ เจ็ดแปดพัน โลเนี่ยนะครับ ในการสำรวจเนี่ย นะครับ ก็ใช้ยาง VeeMoto นี่ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น ในการวิ่งทางดำเนี่ยเป็นยังไงบ้างผมก็ต้องบอกว่าจริงๆยางตัวนี้มันวิ่งทางดำได้ค่อนข้างดีเพราะอะไร เพราะว่าเขาผลิตมาเป็นยาง ที่ compound เนาะหรือว่าสารประกอบที่ใช้ใช้ผลิตเป็นเนื้อยางเนี่ยนะครับผสมกันระหว่างยางกับอะไรพวกนี้นะก็ เป็น เป็นยางที่ ถ้าถ้าเอาแบบคุ้นเคยพวกเราก็คือเป็นยางที่ soft นะหรือว่าเป็นยางที่ค่อนข้าง เนื้ออ่อนนะเพราะฉะนั้นความหนึบก็จะค่อนข้างสูงนะครับแต่มันก็ต้องแลกมานะไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับยางที่เกาะถนนมากๆเนี่ยนะก็ต้องแลกมาด้วยอายุการใช้งานที่มันค่อนข้างสั้นลงนะครับนะก็ตัวเนี้ย นะอันนี้เป็นเส้นที่สองแล้วที่ผมใช้นะครับยังคมๆอยู่เลยเพราะว่าเพิ่งใส่ได้ไม่นานแต่ว่าเส้นแรกที่ใช้เนี่ยก็คือใช้ได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ดพัน กิโลนะครับก็ใกล้จะถึงสะพานยางแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าถ้าใช้ทางทางดำเยอะๆเนี่ยก็จะค่อนข้างหมดเร็วแต่ถ้าเกิดว่าใช้ดินผสมดำเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ ยืดไปได้อีกนะครับแต่ก็คิดว่า หก เจ็ดพันโลก็ประมาณนี้ครับนะก็ก็ถือว่าไกลได้ประมาณหนึ่งสำหรับคนที่ใช้ยางสายนี้คนที่คนที่ใช้ทางดำพวกประเภทที่เป็นเป็นยางแปดสิบ ยี่สิบฟังดูอาจจะตกใจนะก็คือถ้าเกิดว่าคุณใช้แบบนั้นเนี่ยมันใช้ได้ประมาณหมื่นโลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ใช้ยาง adventure แบบนี้อยู่แล้วเนี่ยก็จะเข้าใจดีว่าเออมันใช้ได้ ประมาณนี้แหละนะครับก็ไม่ได้ไกลไปกว่านี้มากนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่า เอ่ออันเนี้ย จะหมดไวกว่าใน ในในค่ายที่เป็นตัวเทียบกัน นิดหน่อยแต่ว่าด้วยราคานะครับด้วยราคาก็ราคาย่อมเยาวกว่าเพราะฉะนั้นก็ คนใช้ก็ลองไปเปรียบเทียบดูกันเอาเองนะครับว่าเอ๊ะซื้ออันนี้กับซื้ออันนู้นแล้วราคามันเป็นยังไงเปรียบเทียบดูแล้วอะไรคุ้มค่ากว่าอันนี้ลองไปเปรียบเทียบกันดูแต่ว่าเรื่องประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ย โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างอะไรที่แบบโอ้โหต่างกันเวอร์วังอลังการอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยนะ ก็รับประกันเลยว่าเกาะถนนดำค่อนข้างดีนะครับความเร็ว เดินทางที่ผมใช้ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไม่ค่อยได้ขึ้นหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่เพราะฉะนั้น คนที่อยากจะรู้หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็อาจจะต้องไปดูคนอื่นนะว่าเขาขี่กันยังไงแล้วมันมันใช้ได้ดีหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมเดาให้เนี่ยว่าเอ้ยมันใช้ได้ไหมในความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับนะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นยางดอกห่างเนาะความสั่นสะเทือนมันก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นยางหลังเนี่ยก็ยังเฉยๆแต่เกิดเป็นยางหน้าเนี่ยมันก็จะมีความส่ายของมันอยู่เล็กน้อยนะครับในในในความเร็วที่ขึ้นเกินหนึ่งร้อยห้าสิบไปแล้วสำหรับผมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบยังไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าเกิดขึ้นหนึ่งร้อยหกสิบในทางตรงๆเนี่ยก็จะเริ่มรู้รู้สึกว่ามันมีการส่ายนะครับซึ่ง ให้ความเป็นธรรมนิดนึงก็คือยางอื่นๆที่เป็นดอกคล้ายๆอย่างนี้ก็จะมีความส่ายที่ความเร็ว ประมาณนี้คล้ายๆกันนะครับนะไม่ได้ไม่ได้ว่าส่ายมากจนเอาไม่อยู่นะมันจะส่ายนิดๆจนกระทั่งเราเรารับรู้ถึงแรงส่ายได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หนักหนามากมายเพราะฉะนั้น ถามผมว่าสอบผ่านไหมสำหรับการเป็น all terrain นะยางมันเกิดมาเป็น all terrain นะครับเพราะฉะนั้น ในใน ในพิสัยของมันในระยะการทำงานของมันผมถือว่าค่อนข้างสอบผ่านนะครับก็เป็นยางตัวหนึ่งที่เลือกใช้ได้นะครับสำหรับใครใครที่ ขี่รถ เป็น Big Enduro นะเป็น Adventure นะครับไม่ได้ลุยหนักมากนะครับเป็นทางดินเนี่ยก็ถือว่า สามารถใช้ยางตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกรังไม่ว่าจะเป็นหินไม่ว่าจะเป็นทรายตัวนี้สบายๆนะครับสำหรับการใช้งานเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกตัดสินใจกันดูทีนี้เรื่องราคา นะครับในท้องตลาดอย่างไซส์ของผมเนี่ยอาจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบ ทับเจ็ดสิบนะครับขอบสิบเจ็ดเนาะราคาในท้องตลาดที่เห็นในขายใน Shopee เลยไม่ต้องขายที่อื่นนะไปดูก็จะอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับส่วน ส่วน ยางหน้านี่ก็จะเส้นละประมาณ สองพัน กว่านะก็ หลัง สองเส้นนะครับยางหน้าเส้นหนึ่งนะครับหลังหมดสองเส้นยางหน้าจะหมดเส้นหนึ่งนะครับแล้วหลังยางหน้ามันถูกนะก็ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับก็จะมากันที่ยางหลังมากกว่าก็ รวมๆแล้วสองเส้นเนี่ยก็ไม่เกิน เจ็ดพัน นะแล้วผมเห็นบางทีเขาจัดโปรโมชั่นเหลือคู่ละประมาณ หกพันห้าร้อย ก็ลองไปหาดูนะครับผมคิดว่า คุ้มค่าอยู่สำหรับการใช้ยางตัวนี้นะครับ VeeMoto Hitman ห้าสิบห้า นะครับยาง Adventure Touring ครับลองดูครับ ยังไงก็ฝากแฟนเพจ One Day Dirt ด้วยนะครับแล้วก็ Channel YouTube One Day Dirt นะครับในเรื่องราวของการเดินทางในสาย Adventure นะครับแล้วก็สลับกับบางทีเราก็ใช้รถเล็กในการเดินทางท่องเที่ยวเหมือนกันนะฮะชอบคอนเทนต์ไหนอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหรือว่าส่งข้อความกันเข้ามาได้ทางช่องทางของแฟนเพจนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะให้เรารีวิวสินค้านะครับประเภทคล้ายๆยางอย่างนี้หรือว่าอะไรที่เราใช้จริงในการเดินทางของพวกเราอย่างอย่างนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทาง inbox นะครับของแฟนเพจ One Day Dirt นะครับพวกเรายินดีทดสอบในสินค้าของท่านนะฮะแต่ก็เราก็จะ พูดความจริงให้กับแฟนเพจของเราได้รับฟังนะครับเพราะเพราะว่าพวกเราให้ความสำคัญกับการใช้งานจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่งเข้ามาได้นะครับอย่าลืมครับฝาก One Day Dirt ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ